คือผมรู้สึกว่าผมอะอยากทำงานช่วยที่บ้านก็คือผมอะช่วยตั้งแต่สมัยก่อนจะจบออกมาแล้วก่อนจะจบมหาลัยแล้วผมก็เหมือนพยายามอยากจะช่วยแต่ก็ด้วยความที่ เออเขาก็ เหมือนแบบผ่านอะไรมาเยอะกว่าใช่บางทีบางสิ่งที่เราพูดไปมันก็ดูแบบไม่ make sense มากแต่คือเราก็อยากจะเสนอความคิดเห็นผมไม่รู้ว่าความคิดเห็นมันไม่ work หรือเขาไม่ฟัง รู้สึกเหมือนแบบพอทำงานด้วยกันแล้วมันมันเริ่มทะเลาะกันบ่อยผมก็เลยแบบตัดสินใจที่แบบไปทำสิ่งที่เราชอบดีกว่าครับก็ไปลองด้านเกมดู สู้มานานไหมกว่าจะ success ถ้า success ก็ในความคิดผมอาจจะถ้ามีคนรู้จักจนผมเลี้ยงดูตัวเองได้สักสองปีนะผมการที่แบบว่าเลี้ยงดูตัวเองได้เป็นสมัยเป็นนักพากย์ผมเป็นนักพากย์ที่ Garena นักพากย์เกม อาร์ วี แต่ยังเป็นนักพากย์แบบช่องรองอยู่ผมก็คือเหมือนจะไปพากย์พวกแบบอัดคลิปย้อนหลังลง YouTube เป็นทัวร์ต่างประเทศทัวร์ไทยหลักที่เป็น Pro League เนี่ยยังไม่ได้พากย์ผมก็จะไปพากย์แบบช่องรองๆแต่ตอนนั้นก็เริ่มดังละ แล้วก็มาทำเป็นสตรีมเมอร์เพิ่มเติมด้วยอ่าพอผมทำสตรีมเมอร์เพิ่มเติมบุคคลก็รู้จักเยอะขึ้นเยอะขึ้นผมก็รู้สึกว่าเอ้ย นี่แหละกูว่าเราได้แล้วแหละ